ภาพในเพจอยู่แล้ว
แบนน้อง
เร็ว
จะเป็นร้านรองเท้าเวลาหาคนมันจะเป็นร้านชาเจ้า เปลี่ยนตรงนั้นเลย พอเลย เนี่ยเดี๋ยวมาจะบอกแป๊บนึงอะไรนี่ก็คือ เกลือนะ
เอาเพราะว่าจะเอาไปลงเพจ
อ๋อ
ครับผม
อันนี้เพจ
ใช่ครับเพจร้าน
อ๋อโอเค
ช้าๆเนาะ
How are you?
กี่บาทอ่ะ30 70 บาทครับเลยสอง
ไม่เกิน แต่งตรงนั้นเลย
มือ
เลย โอเคยกนิ้วด้วย
อืม
มองกล้องค่ะมองกล้องค่ะ
ขยับได้เลยครับผม
แป๊บหนึ่ง
พาราวันกระบี่เราไปตรังกระบี่ใช่ไหม
คาราวานกระบี่ กลางกระบี่การได้ไป
ไปซูมใกล้ๆได้
ใช่ตัวเองก็ยังลงไปเหมือนกัน
ลอง
จะให้ดูดไหม
ครับสวัสดีครับก็นี่นะครับก็มาแนะนำร้านสดชื่นนะครับตั้งอยู่ที่ถนนพิเชษบำรุงนะครับตรงแยกเยาวราชถ้าเลยมาประมาณ200
ค่ะ
เมตรจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับใกล้ๆกับร้านสวีทเมมโมรี่ครับผม
ค่ะแล้วเปิดร้านมานานหรือยังคะแนวคิดของการเปิดร้านเป็นยังไงคะ
ครับก็ร้านนี้เปิดมาประมาณ3 ปีแล้วนะครับก็คือเริ่มต้นจากว่าเราอยากกินน้ำผลไม้ที่มันแบบเป็นผลไม้จริงๆอะครับซึ่งในพื้นที่เนี่ยจะมีร้านผลไม้ที่เป็นส่วนผสมของหัวเชื้อก็ดีหรือว่าเป็นน้ำผลไม้ที่สังเคราะห์แต่เราก็อยากกินน้ำผลไม้ที่มันแบบมาจากผลไม้จริงๆซึ่งมันไม่มี
ไม้สด
ผมก็เลยรู้สึกว่าอยากกินอะไรแล้วอยากทำให้ลูกค้าได้กินเหมือนที่ผมอยากกินนะครับก็เลยมาเป็นร้านสดชื่นทุกวันนี้ครับผม
เป็น แล้วเมนูที่ขายดีของทางร้านแล้วก็เมนูอะไรที่เป็น signature ของทางร้านคะ
ครับก็ที่แนะนำเลยนะครับแล้วก็ที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับก็คืออะโวคาโดครับเพราะอะโวคาโดนี่เป็นผลไม้ที่เรียกว่า เขาเรียกว่าเป็นผลไม้ที่ไขมันดีแล้วก็กินแล้วอ่อนเยาว์ซึ่งผมชอบตรงนี้ครับใครกินแล้วผิวสวยใครกินก็สวยนะครับก็เลยอยากให้ทุกคนได้มาลองอะโวคาโดนะครับผม
ไขมันดีเนาะ ค่ะและยังมีเมนูอื่นๆอีกไหมคะที่เป็น signature ของร้านที่เป็นเมนูขายดีเช่นอะไรบ้างคะ
ครับ ก็จะเป็น หลักๆเลยที่ขายดีที่สุดตอนนี้ก็จะมีเมนูพริกเกลือซึ่งเมนูพริกเกลือนี่เป็นเมนูที่เราคิดขึ้นมาเองครับโดยการนำพริกเกลือที่เรากินกันที่เรากินกับผลไม้ที่เราซื้อตามท้องตลาดทั่วไปนะครับที่มาจิ้มพริกเกลือแต่ผมว่าลักษณะที่ไม่อยากจะเคี้ยวก็เลยรู้สึกว่าอยากกินน้ำปั่นที่มันมีพริกเกลือก็เลยคิดค้นออกมาเป็นเมนูมะม่วงเบาพริกเกลือครับผมแล้วก็เมนู signature เลยก็จะมีเนี่ยฮะ
ค่ะ มี สับปะรดพริกเกลือ
สับปะรดพริกเกลือครับผม
กระท้อนกระท้อนพริกเกลือใช่ไหมคะ
กระท้อนพริกเกลือใช่ครับแล้วก็จะมีพวกเสาวรสพริกเกลือครับผม
รู้สึกว่านอกจากเมนูพริกเกลือก็ยังมีที่เป็น น้ำจิ้มที่เป็น อะไรนะเขาเรียก
อ๋อก็จะมีพวกเป็นน้ำปลาหวานครับผมน้ำปลาหวานนี่ก็จะเป็นลักษณะที่เราราดเข้าไปในตัวของเนื้อผลไม้เลยซึ่งได้กินทั้งน้ำแล้วก็ได้กินทั้งผลไม้ไปในตัวครับผม
น้ำปลาหวาน ค่ะ
ครับ มีหลายเมนูให้เลือกครับผม ซึ่งเมนูที่เป็นเมนูที่เราขายดีก็จะเป็นเมนูแตงโมนะครับ เมนูมะม่วงสุกนะครับ แล้วก็เมนูเสาวรสนะสามเมนูนี้จะเป็นเมนูหลักๆของที่ร้านที่ขายดี แล้วก็เมนูที่แนะนำเลยนะครับ เป็นอะโวคาโดนะครับผมแล้วก็เมนูพริกเกลือทั้งหมดครับผม แล้วก็ฝากให้ทุกคนที่อยากกิน น้ำผลไม้ที่รักสุขภาพนะครับ มาที่ร้านล้านสดชื่นนะครับ จะได้ เมนูที่เรียกว่าสุขภาพด้วยแล้วก็อร่อยด้วยครับผมขอเรียนเชิญนะครับ ครับก็ส่วนรายละเอียดของพวกเมนูนะครับ ก็จะมีลักษณะของที่เป็นพวกเมนูทั่วไปนะครับ ก็จะมีหลายเมนูต้องมาดูที่ร้านนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นของเดือนนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตลอดเลยที่ร้านก็คือเป็นเมนูบุฟเฟ่ต์นะครับบุฟเฟ่ต์นี่คือเราสามารถ create เมนูได้เองหมายถึงว่าเราอยากกินแบบไหนสามารถเราเติมไม่อั้นเลยครับในราคาแค่ 45 บาทครับผม แล้วก็จะมีทั้งไซส์ M และไซส์ L ครับไซส์ L ก็คือ 55 บาท ส่วนไซส์ M ก็คือ 45 บาทครับแต่เติมไม่อั้นเลยนะครับผมเชิญชวนนะครับ ใครที่อยากรักสุขภาพหรือว่าใครที่อยากกินเมนูสุขภาพที่อร่อยด้วยนะครับ เชิญที่ร้านนะครับผม แล้วก็ลักษณะของเมนูเนี่ยมีหลากหลายมากเป็นร้อยเมนูนะครับ ต้องลองมาชิมนะครับ ที่ร้านสดชื่นครับผม ครับในส่วนของรายได้ของที่ร้านก็จะมีลักษณะของที่เราประกอบการมาถึง 3 ปีนะครับ รายได้ทุกวันนี้ก็คือผลไม้อย่างเดียวเลยครับ ตอนแรกเราก็ทำหลายอย่างนะครับ หลายตัวแต่ว่าตัวของผลไม้เนี่ยขายดีที่สุดเลยครับ ผลไม้ต่อแก้วเนี่ยเราสามารถเพิ่มมูลค่าได้ถึงเป็น100 บาท ที่ร้านนี้เมนู 100 บาทเท่ากับสตาร์บัค1แก้วครับผมซึ่งที่ร้านขายมา ซึ่งลักษณะของที่เขาบอกว่าคนนราธิวาสของแพงไม่กินไม่จริงครับ ยิ่งแพงคนนราธิวาสยิ่งกินครับ ลักษณะของที่ร้านก็คือแพงก็จริงแต่เราอัดแน่นด้วยคุณภาพนะครับ อยากให้ทุกคนได้มาลองนะครับ ผมว่าเมนูผลไม้ก็อร่อยได้นะครับ แล้วก็มีสุขภาพที่ดีด้วยครับผม อย่างสดชื่นเลยครับผม